สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ จะเป็นการอ่านดวงการงานการเงินนะคะ สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกนะคะ และเตือนนะคะ ให้กับชาวราศีมีนลัคนามีนนะคะ ประจำเดือนพฤษภาคม 2566 นั่นเองนะคะ ชาวราศีมีนลัคนามีนนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 19 กุมภาพันธ์ค่ะถึง 21 มีนาคมนะคะ ก็channel นี้จะใช้หลักการแบ่งวันที่นะคะ ตามหลักโหราศาสตร์ตะวันตกนะ วันที่ก็จะไม่เหมือนของไทยนะคะ การอ่านดวงการงานการเงินสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกและเตือนให้กับชาวราศีมีนลัคนามีนใน EP นี้ค่ะจะเป็นการอ่านดวงแบบโดยรวม ซึ่งอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ อาจจะไม่ตรงเลยก็ได้บางสถานการณ์อาจจะเกิดขึ้นเร็ว อาจจะเกิดขึ้นช้า หรืออาจจะไม่เกิดขึ้นเลยก็ได้เช่นเดียวกัน ดังนั้นไม่แนะนำให้เพื่อนๆนะคะ ดูเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตนะคะ ดูเพื่อเป็น guideline ดูเพื่อเป็นกำลังใจนะคะ หรือว่าดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้นำเรื่องราวจากหน้าไพ่ที่ไมค์กำลังจะเปิดแล้วก็อ่านให้ฟังนี้นะคะ ไปตัดสินใจในเรื่องราวสำคัญโดยเฉพาะในเรื่องราวของการงาน การเงินนะคะ หรือการลงทุนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะ ว่าการงานของชาวราศีมีนลัคนามีนนะคะ ในช่วงเดือนพฤษภาคม 2566 เป็นอย่างไรค่ะ ขอดูการงานนะคะ การงานใบแรกเดินไพ่4ไม้เท้านะคะ 8ไม้เท้าค่ะ ไพ่8ดาบนะคะ และเป็นไพ่ The Magician นะคะ ชาวราศีมีนลัคนามีนนะคะ การงานของคุณในเดือนนี้นะ ไพ่บอกว่าโดยรวมนะคะ ยังมีความมั่นคงดีอยู่ในเรื่องของการงาน แต่ตัวคุณอาจจะอยากที่จะเริ่มต้นใหม่ อยากจะไปนู่นไปนี่ อยากจะเปลี่ยนงานโยกย้ายนะคะ แต่มันบางเคสมันอาจจะยังไม่ได้ไปหรือว่ามีพันธะภาระมีสัญญาอะไรที่ผูกมัดไว้ที่ไม่สามารถที่จะแบบหลุดจากตรงนี้ไปได้นะณเดือนนี้นะคะเนาะสำหรับคนที่ว่างงานนะคะ ต้องการหางานนะคะ ในเดือนนี้มีโอกาสที่จะได้งานนะ มีไพ่ The Magician ขึ้นมา เป็นไพ่ของการเริ่มต้นนะคะ แต่มันอาจจะได้รับเขาเรียกว่าผลตอบแทนนะคะ หรือว่ามีสัญญาเนาะที่ทำให้ตัวคุณเนี่ยไม่ได้ดั่งใจนะคะ ประมาณว่าอาจจะมีสัญญาว่าคุณตอนนี้เราให้เงินเดือนขั้นต่ำคุณไปก่อนนะ อะไรประมาณนี้รออีกเขาเรียกว่ารอทดลองงานผ่านทดลองงานไปแล้ว3เดือน4เดือนอะไรประมาณนี้นะคะ ถึงจะมีการเลื่อนขั้น มีการเลื่อนเงินเดือน มีการเสริมให้ในเรื่องราวของสวัสดิการนู่นนี่นั่นอะไรประมาณนี้นะคะ มันก็จะมีเงื่อนไขของมันอยู่นะ แต่ถามว่าถ้าหากว่าคุณตั้งใจนะคะหางานในเดือนนี้มีเกณฑ์มีโอกาสที่คุณจะได้งานไพ่ที่ดีๆขึ้นมาเยอะเช่นเดียวกัน แล้วก็เป็นงานที่คุณสามารถที่จะทำไปได้นานๆเลยมั่นคงเลยนะคะ ตรงนี้นะ แต่แค่ว่าอย่าเลือกงานก็พอนะคะ พิสูจน์ความสามารถตัวเองนะคะ ให้เป็นที่ยอมรับนะคะ แล้วคุณจะได้ในสิ่งที่คุณต้องการนะคะสำหรับคนที่ทำงานประจำนะคะ ไม่ว่าจะเป็นภาครัฐหรือเอกชนเป็นพนักงานเงินเดือนนะคะ <coughs> ในเดือนนี้นะคะ มันอาจจะมีเขาเรียกว่าคำสั่งนะ หรือว่ามีโปรเจกต์งาน หรือว่าได้รับมอบหมายงานบางอย่างนะคะ ที่ตัวคุณอาจจะไม่ได้อยากจะทำแต่ด้วยหน้าที่ความรับผิดชอบนะคะ คุณต้องทำเนาะ มันก็รู้สึกว่า มันเป็นความจำเป็นและเป็นหน้าที่ของคุณที่ต้องทำให้มันดีที่สุด ถามว่าคุณทำได้ไหม คุณทำได้แหละค่ะ แต่คุณอาจจะไม่ได้อยากจะทำสักเท่าไหร่อะไรประมาณนี้คุณอาจจะมีความเบื่อความเซ็งงานนี้อีกแล้วหรอ หรือว่าเป็นงานที่ต้องเดินทางไม่อยากจะไปเลยก็ต้องไปอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็ระมัดระวังในเรื่องของการสื่อสารนิดนึงนะคะ นิดเดียวนะคะ ก็สื่อสารอย่างตรงไปตรงมา คิดก่อนพูดมีสตินะคะ งานที่คุณทำอยู่ <coughs> ก็ยังมีความมั่นคงนะคะ สามารถสร้างเงินสร้างรายได้ ให้ความมั่นคงกับตัวคุณได้ในระยะยาวเลยทีเดียวนะคะ สำหรับ ใครที่ เป็นเจ้าของกิจการนะคะ เป็นนายตัวเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจออฟไลน์หรือออนไลน์ก็ตามนะคะ นำเข้าส่งออกดีลกับต่างประเทศนะคะ ในช่วงเดือนมีนาคมนี้นะ สำหรับใครที่ทำนำเข้าส่งออกนะคะ ก็ สามารถทำได้นะคะ แล้วก็ยังคงดำเนินตามขั้นตอนของมันนะคะ ยังให้ความมั่นคงนะคะ กับชีวิตคุณกับธุรกิจของคุณยังสร้างความมั่นคง สร้างเงินสร้างรายได้ให้อย่างดีนะคะ แล้วก็มีเกณฑ์มีโอกาสที่จะ มีความคิดที่จะริเริ่มนะคะ มีความคิดในการลงทุนใหม่ๆ มองหาตลาดใหม่ๆนะคะ มองหากลุ่มเป้าหมายใหม่ๆได้เช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็มีโอกาสที่จะได้ร่วมงานร่วมลงทุนกับ connection ใหม่ๆ ได้รู้จัก connection ใหม่ๆเพิ่มมากขึ้นนะคะเนาะในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้นะคะ ใครที่มีบริวารนะคะ มีลูกน้องช่วงนี้ก็จะดื้อเงียบหน่อยนะคะ รับทราบแต่ก็ไม่ทำตามคำสั่งนะคะ หรือทำบ้างไม่ทำบ้างตรงนี้ก็ สามารถที่จะพูดคุยกันได้ ปรับทัศนคติร่วมกันได้นะคะ ตรงนี้แก้ไขได้ค่ะ ไม่ได้ร้ายแรงอะไรนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะในเรื่องของการเงิน ถ้าหากว่ามีโชคลาภก็จะขึ้นมาเลยนะคะ ในส่วนของการเงินเนาะของชาวราศีมีนลัคนามีนนะคะ ขอดูการเงินหน่อยค่ะ <coughs> การเงินใบแรกเป็นไพ่10ถ้วยนะคะ 9เหรียญค่ะ มองว่าการเงินของคุณไม่ได้ลำบากนะ 10ไม้เท้านะคะ และเป็นไพ่ไฮโรแฟนนะคะ การเงินของชาวราศีมีนลัคนามีนนะคะ มีภาระพันธะที่ต้องแบกรับ <laughs> ที่ต้องรับผิดชอบนะคะ แต่คุณก็สามารถที่จะแบกรับได้ คุณสามารถที่จะรับผิดชอบในค่าใช้จ่ายหรือว่าตามหน้าที่ของคุณได้นะคะ ตรงนี้ไม่ได้ขาดแคลน ไม่ได้ลำบากอะไรนะคะ แล้วก็สามารถที่จะประคับประคองนะคะ สามารถที่จะใช้จ่ายได้นะคะ แล้วก็มีเขาเรียกว่ามีให้จ่ายแหละนะคะ มีให้จ่าย มีให้ใช้นะ แล้วก็มีความมั่นคงดีนะคะ แล้วก็ในส่วนของโชคลาภโชคลาภจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะคะ ไม่มองว่าในเดือนนี้ คุณอาจจะยังไม่มีโชคลาภลาภลอยเข้ามานะคะคุณต้องทำงานหนักเท่านั้นนะคะ ยิ่งทำเยอะยิ่งได้เยอะนะคะ ถ้าจะไปหวังในเรื่องราวของโชคลาภจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเนี่ย ก็อาจจะไม่ได้ตามที่คาดหวังนะคะ บางคนจะต้องแบบเหนื่อยเท่านั้น จะต้องแบบเขาเรียกว่าพูดจนน้ำลายแห้งนะคะ หรือว่าแบบต้องเหงื่อออกเท่านั้นถึงจะได้มาอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็มองว่าไพ่แนะนำให้ ถ้าจะเสี่ยงโชคอ่ะไพ่บอกว่าเอาเงินตรงนั้นอะไปทำบุญไปต่อบุญดีกว่า ประมาณนั้นเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า ไพ่ทาโร่อยากจะบอกอยากจะเตือนนะคะ หรือสิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นนะคะ หรือแนะนำการทำบุญเสริมดวงให้กับชาวราศีมีน ลัคนามีนนะคะ ในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้นะคะ ไพ่ใบแรกเป็นไพ่6เหรียญนะคะ การทำทานนะคะ กับคนยากไร้กับคนไร้บ้านนะคะ ไพ่2ดาบนะคะ การทำบุญเกี่ยวกับแสงสว่างนะคะ6ไม้เท้าค่ะ และไพ่3ถ้วย นะคะ ไพ่บอกว่าถ้าหากว่าณตอนนี้นะปัจจุบันนี้คุณมีอะไรที่ติดขัดทำอะไรก็ไม่ราบรื่นนะคะ ติดนู่นติดนี่เต็มไปหมดนะ การทำบุญเสริมดวงคือ1นะคะ การทำบุญกับคนยากไร้นะคะ กับคนไร้บ้านนะ จะทำมากทำน้อยแล้วแต่กำลังแล้วแต่ศรัทธา หรืออาจจะเป็นการบริจาคแสงสว่าง ทำบุญกับแสงสว่างนะคะ หลอดไฟโซลาร์เซลล์ค่าน้ำค่าไฟนะคะ หรือมูลนิธินะคะ คนไร้บ้าน มูลนิธิคนตาบอด ตรงนี้นะคะ สามารถที่จะ แก้เคล็ดแก้ไขนะคะ เสริมดวงนะคะ หรือขจัดอุปสรรคปัดเป่าต่างๆ ให้มันแบบเบาบางลงได้นะคะ มันก็เป็นกำลังใจเนาะ ทำแล้วสบายใจก็ทำนะคะ ส่วนในเรื่องราวของสุขภาพ สุขภาพนะคะ ของชาวราศีมีนลัคนามีนในเดือนนี้นะ <coughs> ใครที่อาจจะขับรถนะคะ หรือว่าเดินทางบ่อยๆเนี่ยนะคะ อยู่ในโพสิชันเดิม ก็ให้ระมัดระวังในเรื่องราวของการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อนะคะ คอบ่าไหล่หลังเอวนะคะ ก้นกบสะโพกเนาะ แล้วก็ เบาๆเพลาๆหน่อยนะคะในเรื่องราวของการเฉลิมฉลองการกินดื่มนะคะเบาๆลงบ้างนะสุขภาพก็จะเป็นพวกปวดหัวไมเกรนนะคะปวดลงเบ้าตาปวดลงท้ายทอยใครที่มี ภาวะภูมิแพ้อยู่แล้วนะคะในเดือนนี้ก็มีเกณฑ์มีโอกาสที่จะกลับมาเป็นอีกแต่ก็ไม่ได้ร้ายแรงอะไรก็มีโอกาสที่จะหายนะคะกินยาแล้วก็พักรักษาตัวนะคะพักผ่อนให้เพียงพอเนาะแล้วก็ ทำจิตใจให้สบายๆนะคะนะถ้าหากว่า เรามีจิตใจที่เข้มแข็งนะคะก็จะส่งผลกับร่างกายที่แข็งแรงสมบูรณ์ด้วยเช่นเดียวกันนะคะก็ไม่มีอะไรที่ต้องเป็นห่วงค่ะส่วนมากไพ่ก็ขึ้นมาดีนะคะในเดือนนี้เนาะก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูนะคะขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กด Subscribe คอมเมนต์ดีๆเป็นกำลังใจให้กันมาตลอดค่ะสำหรับการดูดวงส่วนตัวสามารถที่จะแอด Line ID เข้ามาสอบถามรายละเอียดนะคะหรือสามารถที่จะดูรายละเอียดต่างๆใต้คลิปนี้ได้เลยไม่พิมพ์ไปให้หมดแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ใหม่อัปเดตขึ้นมาสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนค่ะไว้เจอกันในคลิปถัดไปขอบคุณมากๆนะคะสวัสดีค่ะ